เขาจะต้องได้รับบริการที่ประทับใจที่สุดและตอบความต้องการของลูกค้าในแต่ละกลุ่มมากที่สุด อย่างตัวอย่างของ Prestige เนี่ยเราพัฒนาด้านอาหารอย่างจริงจัง เรามีทางเลือกของอาหารมาจากเชฟและร้านอาหารชื่อดังนะคะที่เป็นที่นิยม โดยเฉพาะอย่างอาหารเช้า แต่ก่อนเราจะไปทานอาหารเช้าเราก็จะได้ห้องอาหารเดียว หรือไม่ก็เป็น in room ที่เป็นอาหารสไตล์เดียวนะคะ ที่นี่เราพัฒนามี choice ให้สองแบบ
ขอ ลูกนี้ นี่ก็ของมัน
เราสามารถที่จะสั่งอาหารจากร้านเชฟแมนซึ่งเป็นร้านอาหารกวางตุ้งชื่อดังระดับเรียกว่าระดับประเทศนะคะ
ใหญ่ มาก
สามารถเสิร์ฟที่ห้องพักได้นะคะ หรือว่าจะเลือกขึ้นมาทานอาหารที่ห้องอาหาร The Garden ซึ่งเป็น International Buffet ที่เราได้partner สีฟ้า ซึ่งก็เรียกว่าเป็นร้านระดับตำนานของประเทศเหมือนกันนะคะ ให้ลูกค้าได้ประสบการณ์การเข้าพักที่สูงที่สุดค่ะ ทั้งนี้เนี่ยที่เราทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเรานำมาจากที่เราศึกษาความต้องการพฤติกรรมของลูกค้าของเราเอง เรามีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่าง real time ตลอดเวลา มีทีมที่ตอบข้อมูลพวกนี้นะคะ
อืม
แล้วเอามาพัฒนาพัฒนาเป็นบริการ เพราะเราเชื่อว่าพอเรา training พนักงานให้เข้าใจแล้วเนี่ยพนักงานคือหัวใจสำคัญที่จะสื่อสารให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจที่สูงที่สุด ตัวนี้สะท้อนเลย ถ้าเผื่อว่าเข้าไปดูตอนนี้เข้าไปดูใน Google นะคะ หรือว่าเข้าไปดูทางช่องทาง โอ ที เอ เนี่ย จะเห็นเลยว่า Grand Center Point อย่างตัวล่าสุดลุมพินี คะแนนรีวิวสูงถึง เก้าจุดสี่
อืม
ซึ่งถือว่าสูงสุดใน area ของลุมพินีเลยก็ว่าได้นะคะ หรือว่าอย่าง Grand Center Point Space พัทยา เปิดมา สาม ปีแล้ว ยังคะแนนรีวิวสูงที่สุดเสมอ ตัวนี้ไม่ได้เป็นมาจากที่เราจัดตั้ง แต่มาจากลูกค้าจริงๆ เพราะเรารับฟังลูกค้าและมีทีมที่คอยตอบและนำเอาส่วนเหล่านี้มาพัฒนาบริการ แล้วก็พัฒนา Product ที่ไม่ใช่แค่โรงแรมที่เปิดอยู่ เก้า แห่ง แต่ยังเป็นถึงโรงแรมที่จะพัฒนาต่อไปอย่าง Voyage หรือว่าเยาวราชต่อไปค่ะ
ครับผมคือใช้ Data อย่างคุ้มที่สุดนะครับ Data driven ในการทำแผนการตลาดนะครับ ก่อนจะเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยนะฮะ Chefman ก็ดี Glass House ก็ดีเนี่ยก็คือฮือฮามากแล้วนะครับในโซเชียลมีเดียนะครับถามคุณประวีดีกว่านะครับว่าในฐานะผู้จัดการทั่วไปหรือ General Manager นะครับอยากจะให้พูดถึงจุดเด่นที่ภูมิใจนำเสนอของ Grand Center Point Prestige กรุงเทพครับ
ค่ะ โรงแรม Grand Center Point Prestige กรุงเทพนะคะ ประกอบด้วยห้องพัก ห้องสวีท แล้วก็เพนท์เฮาส์ทั้งหมด ห้าร้อยเก้า ห้อง ซึ่งแน่นอนว่าตั้งอยู่ใจกลางทำเลทองของกรุงเทพมหานครย่านราชประสงค์นะคะ แล้วก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างเป็นอย่างดีสำหรับ location ที่พรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่เดินทางก็ยังมีความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลหรือว่ารถยนต์สาธารเอ่อหรือว่า รถโดยสารประเภทสาธารณะหรือว่า บี ที เอส นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยสามารถเชื่อมได้ทั้งสถานีชิดลม แล้วก็สถานีราชดำริ รวมถึงอยู่ไม่ไกลจากสถานีศูนย์กลางคือสถานีสยาม แล้วก็สถานีสีลมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงวิวทำเลทองใจกลางกรุงเทพมหานคร เนื่องจากว่าภายในอาคารของเราเนี่ยห้องพักเกือบจะทุกห้องเลยเห็นวิวสนามราชกรีฑาสโมสรนะคะ อาร์ บี เอส ซี ซึ่งเป็นใจกลางเมืองที่เป็นวิวสีเขียวภูมิทัศน์ที่งดงามมาก ประกอบกับเส้นขอบฟ้าของกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงยามเย็นนะคะ ช่วงพระอาทิตย์ตกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องพักที่ประกอบด้วยเทคโนโลยีมากมาย สมาร์ททีวี เครื่องทำกาแฟแคปซูล สุขภัณฑ์แบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ไดร์เป่าผมรุ่นใหม่ที่ยี่ห้อไดสันสาวๆพึงปรารถนานะคะ แล้วก็เรานำมาให้บริการลูกค้าภายในห้องพักค่ะ นอกจากนั้นเรายังสร้างประสบการณ์เรื่องการรับประทานอาหาร รสชาติอาหารที่หลากหลายโดดเด่นนะคะ โดยมี partner Chefman Restaurant ค่ะ ตั้งอยู่ในบริเวณล็อบบี้นะคะ เป็นห้องอาหารสองชั้นด้วยกันนะคะ เสิร์ฟอาหารจีนประเภทกวางตุ้ง มีติ่มซำโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศนะคะ รวมไปถึงเป็ดย่างสูตรพิเศษด้วยกันนะคะ ร้านที่สองนะคะ Brass House ซึ่งเป็นแจ๊สบาร์ rooftop ตั้งอยู่บนชั้นดาดฟ้าชั้น สี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งเป็นแนวอาหารประเภทพิเศษนะคะ คัดคุณภาพอาหาร แล้วก็รสชาติจากเชฟมิกนะคะ เชฟชื่อดังจากร้านวังหิ่งห้อยค่ะ รวมไปถึงการแสดงดนตรีสดประเภทแจ๊สนะคะ ให้ความรื่นรมย์เป็นอย่างดีนะคะ เพื่อจะดื่มด่ำบรรยากาศประเภทยามค่ำคืนนะคะ เปิดให้บริการประมาณห้าโมงเย็นไปจนถึงตีหนึ่งทุกวันนะคะ พร้อมทั้งเสิร์ฟ
ภาพหมูไม่ใช่ภาพหมู
เครื่องดื่มค็อกเทล signature ค่ะ
ภาพหมูไม่ใช่ภาพหมู
แล้วก็ร้านอาหารที่สามนะคะ Bloom and Brew Cafe ค่ะ ซึ่งเป็นอาหารฟิวชั่น มีรสชาติหลากหลาย รวมไปถึงการให้บริการ Afternoon Tea ช่วงบ่ายค่ะ สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการดูแลตัวเองประเภท Wellness นะคะ ก็มีไลฟ์สไตล์ตอบโจทย์ได้ รวมไปถึงเรามีpartner สำคัญนะคะ Lesilac Spa and Onsen ซึ่งเป็นมาตรฐานญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดชอบการแช่น้ำร้อนสปาญี่ปุ่น แล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศวิวสนามม้าฝรั่งนะคะก็สามารถแช่ออนเซ็นของเราได้ตั้งอยู่บริเวณชั้น สิบ นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบ โมงไปจนถึงเที่ยงคืน รวมถึงการบริการนวดทุกประเภทนะคะ ที่ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีสำหรับกลุ่มลูกค้าประเภทไลฟ์สไตล์ที่ต้องการดูแลตนเอง นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนที่เป็นบริเวณสันทนาการนะคะ เรายังให้บริการในพื้นที่เต็มรูปแบบ สอง ฟลอร์ด้วยกันชั้น สามสิบสาม และ สาม สิบห้า มีสระว่ายน้ำวิวพาโนรามิกขนาดใหญ่นะคะ ความยาว ห้าสิบ เมตร แล้วก็เครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ทันสมัยจากเทคโนยิม รวมไปถึงความโดดเด่นของ Grand Center Point ค่ะ เราให้บริการส่วนของ Kids Club แล้วก็ Games Room ที่มีทั้งเกม Arcade แล้วก็บอร์ดเกมให้กับลูกค้าบริการไปจนถึง สี่ทุ่มทุกวันค่ะ ก็คิดว่าจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าทุกประเภท ถ้าเกิดเข้าพัก Grand Center Point Prestige ค่ะ เปิดให้บริการ หนึ่ง ธันวานี้นะคะ
ครับผมคือตอบโจทย์หลายกลุ่มมากเลยนะครับแต่ว่ามีมีกลุ่มเป้าหมายหลักไหมครับใครคือกลุ่มเป้าหมายหลักของ Grand Center Point Prestige กรุงเทพแล้วก็อ่ากลุ่มเป้าหมายรองลงมาเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อเรามองว่ากลุ่มเป้าหมายของเรามีด้วยกัน สี่ ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือกลุ่มลูกค้าประเภทท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ
ครับ
นั่นหมายถึงว่ามี spending power ที่สูงขึ้น แล้วก็เลือกสินค้าที่มีคุณภาพรวมถึงบริการที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเหล่านั้นนะคะ ก็อยู่ในทำเลทองด้วยกรุงเทพมหานครที่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าท่องเที่ยวเนี่ยที่สะดวกที่สุดนะคะ กลุ่มที่สองก็กลุ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็กลุ่มครอบครัวนะคะ ที่มองถึงพื้นที่ที่เข้าพักที่กว้างขวางขึ้น แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานได้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะ ส่วนที่สามนะคะ ก็กลุ่มธุรกิจที่มองหา work life balance เพราะว่าทั้ง business และ leisure ผสมผสานได้อย่างสมดุลก็เป็นกลุ่ม leisure ที่เข้าพักด้วยทำงานด้วยแล้วก็พักผ่อนด้วยนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้าย urban staycation ก็คือกลุ่มที่เติมพลังสีสันให้ชีวิตด้วยการเลือกสถานที่เข้าพักในระหว่างการทำงานในกรุงเทพค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับก็เปิดวันที่หนึ่งธันวานี้ใช่ไหมครับอย่างเป็นทางการนะครับผมขอบพระคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านด้วยนะครับที่ร่วมแถลงข่าวกับเรานะครับขอบพระคุณมากครับคุณสุวรรณา คชประสาทประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท แอล เอช Mall and Hotel ครับคุณกิติวรบรรพตกรรมการผู้จัดการบริษัท แอล เอช Mall and Hotel คุณเมษินีแก้วราตรีผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กรบริษัท แอล เอช Mall and Hotel และคุณประวีเหมรวีนะครับ General Manager Grand Center Point Prestige กรุงเทพเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพหมู่ร่วมกันหน่อยนะครับขออนุญาตครับให้น้องๆเคลียร์โต๊ะแป๊บหนึ่งนะครับ